พี่ทรัพย์สิทธิ์ได้ใช้ตั้งแต่ช่วงบำรุงดอก
ครับ
เดี๋ยวตอนช่วงผสมเกสรนะคะพี่ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยพี่เป็นลูกไปแล้วเนาะ
ใช่ใช่ติดลูกแล้ว
ปีนี้เนี่ยเราได้เจอยาฟู่เทพดินแล้วเราเสริมทับกันด้วยเต็มเหนียว
ครับ
ซึ่งมันจะทำให้ดอกพี่เนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพประสิทธิภาพในการผสมเกสรเนี่ยสมบูรณ์มาก เผลอๆปีนี้อาจจะ เอ บี ยกสวนนะพี่นะ
อยากอยากได้อย่างนั้นอย่างนั้นผมก็
เออเพราะเพราะได้ใช้เต็มเหนียวกันตั้งแต่เริ่มต้นที่เริ่มเป็นดอกอะค่ะ พอดอกมันสมบูรณ์แข็งแรงเกสรตัวผู้ตัวเมียแข็งแรงอะค่ะพี่
ฮะ
มันจะทำให้แค่ลมลมโชยนิดเดียวอะติดหมดแล้วห้าภูอืมเพราะฉะนั้นเราได้เริ่มใช้กันตั้งแต่ตอนนี้เก่งก็จะมาติดตามผลของสวนพี่ทรัพย์สิทธิ์เรื่อยๆนะคะ
ครับ
อย่างน้อยปีที่แล้วก็ให้คุณภาพผลผลิตนะคะ ปริมาณที่เพิ่มขึ้น คุณภาพที่เพิ่มขึ้นแล้ว ปีนี้เรามาติดตามผลกันว่าจะ เอ บี แค่ไหนจะยกส่วนไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณพี่ทรัพย์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ ที่มาให้ข้อมูลค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เกษตรกรร่ำรวย